วันนี้มาติดตั้งปั๊มชุด พันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ แรงครึ่งนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ สภาพท้องฟ้าครึ้มนะครับ แดดแทบไม่มีแล้วนะครับ ใช้โมโนสามแผ่นนะครับ สี่ร้อยสิบวัตต์นะครับเนี่ยครับ โมโนสามแผ่น สี่ร้อยสิบวัตต์ สามแผ่นจ่ายกำลังวัตต์ได้ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับ สภาพไม่มีแดดนะครับครึ้ม ตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ สองพันแปดร้อยรอบ กระแสที่สี่แอมป์กำลังวัตต์ที่ห้าร้อยสิบ ยี่สิบวัตต์นะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ น้ำไหลนะครับ ห้าร้อยกว่าวัตต์ จนปั๊มลงไปที่ยี่สิบเมตรนะครับ น้ำไหลนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ บาดาลเจาะใหม่เพื่อเจาะเพิ่งเสร็จนะครับ นี่ครับ บาดาลไปที่ยี่สิบเมตรนะครับ ปั๊มที่ยี่สิบเมตร กำลังเดินสายเก็บสายยังไม่เสร็จนะครับ นะครับ ไม่มีแดดนะครับ ทำงานได้ห้าร้อยกว่าวัตต์ ปกติสามแผ่นนี้จะทำจะจ่ายกำลังวัตต์ได้ที่เก้าร้อยวัตต์ ถึงพันกว่าวัตต์นะครับ ครึ่งได้ครึ่งเดียวนะครับ ดูความแรงของน้ำท่อสองนิ้วนะครับ เต็มๆเลยนะครับ นะครับ กำลังเก็บสายยังไม่เสร็จนะกำลังเก็บงานอยู่นะครับ นะครับ